สวัสดีครับ พอดีว่าระหว่างที่เรากำลัง review เจ้า 7-8 ตัวนี้นะครับ มีลูกค้านะครับ ทักเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการสั่งซื้อและโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อลูกค้าไว้ให้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ขนาดยังไม่ได้เห็น review นะครับ ก็ทำการสั่งซื้อกันเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการทดสอบก่อนส่งไปให้ในตัวเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Army R17 นะครับ ก็ก่อนที่จะทำการทดสอบมาให้ดูรายละเอียดของเนื้องานกันอีกสักครั้งนะครับ เป็นสีเงินนะครับตัวนี้ สวยงามมากครับ ขัดมาเนียนมากนะครับ เห็นไหมครับ สะท้อนเลย ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นไฟเบอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบให้กันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่แนะนำให้ลูกค้าครับ นี้ใช้กระสุนไปค่อนข้างเยอะนะครับ เรายิงทดสอบกันไป โอเค นี่นะครับใส่กระสุนไปประมาณนี้นะครับ พยายามเรียงให้สลับฟันปลานะครับ แล้วก็ไม่ใส่มากหรือน้อยจนเกินไปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเติมแก๊สนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนที่เรา review ทดสอบไปแก๊สเติมค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นกล้องนะครับ กล้องไม่ใช่มองไม่เห็นกล้อง มองไม่ค่อยเห็นรูเติมนะครับ เพราะว่ามัน กล้องมันบังอยู่นะครับ มาครับ มาทำการทดสอบกันสำหรับเจ้าตัวนี้ Army R17 นะครับ โอเคนะครับ จะทำการเล็งยิงทางด้านนี้นะครับ มุมขวาสุดนะครับ เห็นไหมเอ่ย โอเค มาครับ มาทดสอบกัน ทดสอบก่อนส่งนะครับ Army R17 นะครับ 10 นัดนะครับ ออกทุกนัดนะครับ นี่นะครับ ที่เราเล็งไปทางด้าน นี้นะครับ นี่ตรงนี้ ปลายนิ้วครับ โอเค ก็นี่นะครับ Army R17 ระบบปกติดีทุกอย่างนะครับ ก็วันนี้จะทำการจัดส่งให้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ